Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะฟันอยู่ที่หน้าเกม Barbarrain Fury ของค่าย Nolimitcity นะคะ เอ้ยมีทุนมา 7,000 พอไหมเนี่ยเล่นค่ายนี้คุณผู้ชมจะพอไหมทุนแค่ 7,000 นะคะก็ ตารางการจ่ายประมาณนี้คร่าวๆนะคะ มีเป็นวายเนาะ ฟีเจอร์ต่างๆ scatter เข้า3ตัวรายการจ่าย25ลาย ไม่เคยเล่นนะคะค่ายนี้ไม่เคยเล่นเลย เพราะมันแพง เวลาจะซื้อแต่ละทีเดี๋ยววันนี้พันจะขอไปที่ bet ต่ำสุดเลยแล้วกันนะคะ เอาแบบต่ำๆตลอดเลยแล้วกันเนาะ ขนาด bet ต่ำสุดเนี่ยดูดิก็คือ12 บาทอะเนาะ Scatter เข้า4ตัวว่า scatter ยิ่งถ้ายิ่งอยู่บนนะคะก็จะยิ่งได้รอบเยอะนะเพราะมันจะสไลด์ลงมาแบบเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนาะตามภาพคุณผู้ชม มีทุนมา 7,000 ก็ไม่ขออะไรมาก เอาจริงๆอะเกมนี้ฟันขอกำไรแค่สัก 3,000 ให้มันเต็ม 10,000 ฟันเลิกนะคะไม่คาดหวังเยอะคุณผู้ชมมันยากอะความรู้สึกนะ ฟันมันเป็นสายพวก PG PP ไง แต่ก็อยากลองกับเขาบ้างนะคะ คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินเท่านั้นนะคะไม่แนะนำให้ทำตามใดๆนะสำหรับคุณผู้ชมที่เล่นอยู่แล้วดูไว้เป็นแนวทางได้นะคะมันแตกมันดีมันจ่ายคุณผู้ชมมาตามมาย้ำกันได้คุณผู้ชมลุ้นอยู่ <laughs> ไม่ได้คุณผู้ชมมาตามมาย้ำกันได้นะคะแต่ถ้าไม่แตกไม่จ่ายต้องใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะคุณผู้ชมฟ้าไม่ได้บังคับให้ใครมาเล่นตามนะส่วนคนที่ไม่ได้เล่นก็อย่างที่บอกมารีวิวเกมมาเล่นเกมให้ดูแค่นั้นนะคะ scatter เนี่ยเวลาเข้าใน free game เนี่ย1ตัวเนี่ยก็จะได้รอบเพิ่มนะก็เหมือนกันยิ่งอยู่สูงเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นหู อันนี้ได้ลายนี้แน่นอนอ่ะสไลด์ลงมาจ้าได้พี่หมี Barbarian ล็อกแล้วนะคะถ้าได้ช่อง4ช่องหนึ่งยังแจ่มแต่จริงๆนี่ก็ได้อยู่แล้วเนี่ย ถือว่าสวยอะ คูณ10ด้วยเลิศ Barbarian ได้ไปเท่าไหร่เนี่ย 8,000 กว่าแล้วเมื่อกี้ โอ้ย Victory Barbaric เหรอ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ จริงๆเลิกได้เลยนะเนี่ยคุณผู้ชม ยังไงดี เดี๋ยวขอลองปัดเศษแป๊บนึง จริงๆมันก็ได้ตามเป้าที่ฟันบอกแล้วนะฟันอยากได้10,000แค่10,000ก็มันก็ได้แล้วนะ แต่ มันเหมือนมันดีซื้อรอบแรกมันจ่ายเลยอ่ะ คุณผู้ชม ควรเนาะ ฟันว่าเราต้องลองอีกสักรอบหนึ่งนะคะไปดีกว่าอ่ะลองอีกสักรอบหนึ่งย้ำไปนะคะ เอ้ยมา4ตัวว่ะ เออ4ตัวเหมือนกัน โอเค อ่ะได้13รอบนะคะ ฟีเจอร์พวกนี้เนี่ยถ้าอย่างอ่านเนี่ยมันขึ้นมา4ตัวมันจะได้กระชากนะถ้าอยู่ใน free game แต่ถ้าไม่ได้อยู่ใน free game เนี่ยอาจจะได้กระชากหรือไม่กระชากก็แล้วแต่แต่นี่คือสวยนะคุณผู้ชมตัวแพงนะแต่ไม่มีคูณ คือถ้าวายลงสักรอบหนึ่งก่อนที่เมื่อกี้จะเข้านี่นะคะ คือได้นะ โอ้ยใจเย็นก่อนไหม scatter ไม่ลงเพิ่มให้เลยวะ หมีก็ไม่มาเลย เออหมีไม่มาเลยวะ เอาผ่านหมด คุณผู้ชม เอาจริงๆตานี้ให้ได้ทุนคืนก็ดีใจแล้ว โอ้โห ฟันจะเล่นแบบ กดเทอร์โบบ้างไม่เทอร์โบบ้างสลับสลับกันไปนะคะสังเกตกันเอาเองนะคุณผู้ชมก็เอ้ยได้อยู่แต่ไม่มีคูณคุณผู้ชม โอ้ย187นะคะ21รอบสุดท้ายแล้วค่ะ ขาดทุนนิดหน่อยขาดทุนประมาณ365คุณผู้ชม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อย่างนั้นเลยซ้ำไปเลยจ้ะ โอ้11รอบอ่ะ10รอบ หมีมึงต้องมานะคือถ้าหมีไม่ลงอ่ะคุณผู้ชมคูณมันไม่มีใช่ไหม ถึงได้ตัวสวยก็ไม่ได้ช่วยอะไร เนี่ยได้มาแล้วคูณ4คือเราจะได้คูณเท่าไหร่อ่ะอยู่ที่การกระตุกของหมีนะคะว่ามันกระชากกี่รอบถ้ามันโผล่แบบนิดๆหน่อยๆอ่ะเราก็จะได้คูณเพิ่มเยอะหน่อยในรอบนั้นนะคุณผู้ชม รอช่อง3ช่องเดียวมันจะให้ไหมล่ะขอช่อง3ไม่ได้ ไม้นี้ก็เป็นอีกหนึ่งรอบที่ไม่รอดนะคะ จบ40 บาทอะไรของมึงวะเนี่ย ไปอย่าได้ท้อ คือตอนนี้นะคุณผู้ชม ได้10,000คืนฟันเลิกแล้วล่ะ ไม่ยื้อพอนะคะไม่เอาละไม่เอาละ มาเล่นให้ดูเฉยๆอย่าไปคาดหวังว่าจะได้บึ้มบั้มจากมันเลยเอางี้ดีกว่า No Limit นี่เป็นค่ายที่ไม่ค่อยไว้ใจที่จะเข้ามาเล่นสักเท่าไหร่แค่อยากลองเฉยๆนะคะรอบนี้ก็ ถือว่าไม่แย่ เฮ้ยจริงปะเนี่ยจริงปุนี้ไม่ได้หรอก ถ้าเต็มมาแล้วเฮ้อไม่อยากจะพูดโอเคคูณ9ไปแล้วค่ะ อีก7รอบขอดีๆสักรอบหนึ่งได้ไหม คูณ9แล้ว อุ้ยตัวแพง ตัวแพงแม่งไม่ค่อยเข้าให้คุณผู้ชม ทำ อย่าไปหวังเนี่ยมันเป็นซะอย่างนี้ โอ้ยอีก4รอบวะ อ่ะพี่หมีมาเริ่มเหนื่อยใจ ได้คูณ10แล้วตอนนี้ขอสักทีแบบสวยๆ อุ้ยมาอย่างนี้พูดเลย ยากช่องแรกจะเข้าอ่ะ เข้าปะล่ะอ้าว ได้อยู่คูณ10รู้เรื่อง บาบาริกนะคะ เลิกแหละ โอเค รอบนี้จ่ายมา 4,162 คุณผู้ชมตอนนี้เรามีอยู่ 12,599 นะคะเดี๋ยวขอปัดเศษนิดนึงคุณผู้ชม ก็เลิกได้สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้เกมนี้ฟันฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Fanel Channel ด้วยนะคะ ใครอยากให้ฟันเล่นเกมไหนค่ายอะไรบอกมาได้เลยนะช่วงนี้จะหาค่ายใหม่ๆลองนะคะถ้าไม่เม้นมาเดี๋ยวฟันจะหาเองเปิดเลิกไปเรื่อยนะคุณผู้ชม พอคุณผู้ชมแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ฟันขอจบการรีวิวแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ กำไรประมาณ 5,000 5,500 โอเคจบ